I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ทั้งมหัศจรรย์ทั้งสุดสำคัญ ผลโหวตประตูยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกโหม่งสุดมหัศจรรย์ของอาลิซงเบเกอร์คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในซีซั่นที่ผ่านมาขณะที่โมซาลาห์ได้ทั้งอันดับที่สองและอันดับที่ห้า แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับพร้อมใจเทคะแนนโหวตให้กับลูกโหม่งของอาลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิล เป็นประตูยอดเยี่ยมของหงส์แดงประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จากการประกาศผลผ่านเว็บไซต์สโมสรเมื่อวันพุธที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายทวารซัมบับบราซิลขึ้นมาโหม่งทำประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบห้า ในเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดบุก ไปเชือดชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองหนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ลิเวอร์พูลต่อความหวังที่จะติดท็อปโฟร์ก่อนสุดท้ายแล้วพวกเขาจบซีซั่นด้วยอันดับที่สามนะครับ โดยนอกจากอาลิซงเบเกอร์ยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนายประตูลิเวอร์พูลคนแรกที่ขึ้นมาทำประตูและเป็นผู้รักษาประตูคนที่หกที่สามารถทำประตูได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ลูกโหม่งของอลิซงเบเกอร์ได้คะแนนโหวตจากแฟนบอลมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประตูของโมเมดซาลาห์ในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดตามมาเป็นอันดับที่สองนะครับ เราไปดูห้าอันดับประตูยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้กันหน่อยนะครับ อันดับที่หนึ่งอลิซงเบเกอร์พบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอันดับที่สองโมเมดซาลาห์เกมพบกับลีดอันดับที่สามโมเมดซาลาห์เกมพบกับเวสต์แฮมอันดับที่สี่โมเมดซาลาห์เกมพบกับคริสตัลพาเลซและอันดับที่ห้าก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์เกมพบกับอาตาลันตาครับโอ้โหซาลาห์เหมาหมดเลยนะฮะแต่ก็ยังแพ้ประตูของอลิซงเบเกอร์ พลิกอีกรอบลิเวอร์พูลมีลุ้นเซ็นนอยเฮาส์หลังปฏิเสธเซ็นล่วงหน้ากับบาเยิร์นมิวนิก สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมามีความหวังในการเซ็นกับฟลอเรียนนอยเฮาส์กองกลางของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคอีกครั้งแล้วหลังจากที่เจ้าตัวออกมาปฏิเสธเรื่องข่าวการย้ายทีมตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโค เดอะเรดนะครับตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบ ปีในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดในขณะที่พวกเขากำลังมองหานักเตะที่จะเข้ามาแทนที่จอร์จินโญ่ วานดุมที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานข่าวไม่กี่วันที่ผ่านมาระบุว่านอยเฮาส์ได้ตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับบาเยิร์นมิวนิกโดยจะย้ายทีมหลังจบฤดูกาลหน้าซึ่งถือเป็นการดับความหวังของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานที่กำลังจับตามองสตาร์ดังรายนี้อยู่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวแล้วโดยได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ผมได้อ่านข่าวที่ว่านี้ผมตกลงที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วซึ่งผมขอปฏิเสธในเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมเลยเลยยกเว้นโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคซึ่งที่นี่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนบ้านอีกหลัง บ้านคือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผม ผมสามารถนึกภาพของตัวเองอาศัยอยู่ใกล้ๆมิวนิก อีกครั้งหลังจากนี้ แต่ผมก็ได้ค้นพบบ้านอีกหลังหนึ่งที่ดุสเซลดอร์ฟหลังจากที่ย้ายไปร่วมทีมฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟเมื่อปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งนั่นทำให้ผมได้พบกับแฟนสาว และผมรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ที่กลัดบัค นอยเฮาส์กล่าว การเรโซเกตให้เหตุผลที่เลือกเฮนโดไปยูโรทั้งที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ การเรโซเกตนะครับนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษเปิดเผยเหตุผลสำคัญที่ตัดสินใจเลือกจอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมจากลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลสิงโตคำรามชุดลุยสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย เฮนโดไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเลยนะครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เพราะอาการบาดเจ็บที่คนขาเหนียบแม้จะกลับมาลงสนามกับลิเวอร์พูลได้แล้วเมื่อสองสัปดาห์ก่อนแต่ก็ยังเกิดเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆจากหลายคนว่าดาวเตะลิเวอร์พูลพร้อมจริงไหมกับทัวร์นาเมนต์ที่จะมาถึงนี้ สิ่งที่ซับซ้อนที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คืออาการบาดเจ็บเหล่านั้นว่าเราควรใช้โอกาสกับผู้คนหรือไม่เซาเกตพูดถึงกัปตันลิเวอร์พูลที่ผ่านการรับใช้ทีมชาติมามากแล้วถึง ห้าสิบแปด นัดซึ่งถือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ระดับต้นๆของทีมชุดนี้เลย กับจอร์แดนและแฮร์รี่แม็กไกวร์พวกเรามีสองนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่พวกเราต้องการในแง่ของการเตรียมความพร้อมของสภาพร่างกายจอร์แดนซ้อมร่วมกับทีมตลอดทั้งสัปดาห์ดังนั้นนั่นคือเรื่องที่ดีเขามีส่วนร่วมกับการแข่งขันในนัดอุ่นเครื่องกับออสเตรียในค่ำคืนวันนี้เวลาตีสอง ความคืบหน้าของเขาดีแต่พวกเรา ก็มองถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราอาจจะต้องมองเฮนโดมีเรื่องที่ต้องทำอีกเล็กน้อยเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับศึกยูโรรอบสุดท้ายแต่ความเป็นผู้นำและการคงอยู่ของเขามีผลต่อเพื่อนร่วมทีมมาก พวกเราคิดว่าประสบการณ์ที่พวกเขามีและข้อเท็จจริงที่พวกเราสามารถทำให้เขาไปถึงจุดที่พวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้มันคุ้มค่าในการที่มีเขาอยู่ภายในทีมชาติอังกฤษโดยเฉพาะเมื่อพวกเราได้เพิ่มรายชื่อเป็น ยี่สิบหก คน ประสบการณ์ของนักเตะคือคนที่รู้จักวิธีเอาชนะและเคยผ่านทัวร์นาเมนต์แบบนี้มาก่อนฉะนั้นเฮนโดจึงมีความสำคัญมาก ถ้าเจอร์ราร์ดคุมเอเวอร์ตันห้านักเตะลิเวอร์พูลที่อาจย้ายซบท็อฟฟี่สีน้ำเงิน แข้งหงส์อาจโยกซบท็อฟฟี่ หลังจากที่คาร์โล อันเชลติตัดสินใจอำลาเอเวอร์ตันเพื่อหวนกลับไปคุมทีมเรอัลมาดริดทำให้ตอนนี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันต้องรีบเร่งหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแทนหน้าที่ของคาร์โล อันเชลติ โดยงานนี้นะครับหนึ่งในกุนซือที่พวกเขาเล็งเอาไว้นั่นก็คือสตีเวน เจอร์ราร์ดตำนานกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูล ในช่วงที่ผ่านมาเอเวอร์ตันมีข่าวพัวพันกับกุนซือดังๆอย่างเช่นนูโน่ เอสปิริโต ซานโต ราฟาเอล เบนิเตส โรเบโต มาร์ติเนส เฮลิกเทนฮาก เปาโล ฟอนเซกา เกรแฮม พอตเตอร์ เอ็ดดี้ ฮาว และเดวิด มอยเป็นต้น ล่าสุด The Athletic สื่อดังที่น่าเชื่อถือก็ได้รายงานมาว่าสตีวีจีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พวกเขาอยากจะได้มากุมเหงียนสำหรับเอเวอร์ตันหลังจาก ที่สตีเวนเจอร์ราร์ดทำงานชิ้นโบแดงด้วยการนำเรนเจอร์คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายในซีซั่นนี้ และหากเกิดกรณีที่เจอร์ราร์ดลองมารับความท้าทายใหม่ในการรับงานทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันซึ่งเป็นสโมสรคู่อริร่วมเมืองกับลิเวอร์พูลงานนี้อาจจะได้เห็นเขาเล็งผู้เล่นจากรั้วแอนฟิลด์มาเสริมทัพกับทอฟฟี่สีน้ำเงินก็ได้วันนี้เรามาดูจับตาห้าแข้งลิเวอร์พูลอาจจะโยกซบเอเวอร์ตันหากเจอร์ราร์ดโยกมาคุมทีมทอฟฟี่นะฮะ เราเริ่มต้นกันที่นัทฟิลิปกับลิสวิลเลียมการมาของอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นทำให้เจอร์เกนคล็อปมีแนวรับชั้นดีเพิ่มขึ้นแล้ว และมีตัวเลือกที่หลากหลายเกิดขึ้นกรณีดวงแตกเซนเตอร์แบ็กโดนโรคเดี้ยงเล่นงานจนหมดเหมือนกับที่เกิดขึ้นในซีซั่นล่าสุดอย่างไรก็ตามนั่นหมายความว่าแนทฟิลิปอาจจะต้องหวนกลับไปสู่บทบาทยังอะไรอีกครั้งทั้งที่นักเตะกระทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นและมีส่วนสำคัญมากในการนำทัพหงส์แดงจบอันดับที่สามบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกับลีดวิลเลียมที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาอาจจะถูกส่งไปเล่นแบบยืนตัวสำหรับนักเตะเหล่านี้เคยผ่านการฝึกปรือฝีมือจากเจอราร์ดมาแล้วสมัยที่ทำงานเป็นโค้ชเยาวชนก่อนจะมารับงานกุมเหงียนเดอะไลท์บลูฉะนั้นเขาย่อมรู้ศักยภาพของสองเซนเตอร์แบ็กนี้เป็นอย่างดี สอง มาโก กุยิต หนึ่งในตำแหน่งที่เจอราร์ดรู้ลึกรู้จริงก็คงหนีไม่พ้นตำแหน่งกองกลางและนี่คือพื้นที่ที่เอเวอร์ตันจำเป็นจะต้องมีการเสริมทัพเป็นโดยด่วนเนื่องจากอนาคตของอาลันกับฮาเมสโรดริเกส ยังไม่มีอะไรแน่นอนว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ ทั้งสองคนย้ายมาเล่นกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเพราะคาร์โลอันเชลติกุมเหงียนและการที่กุนซือชาวอิตาเลียนย้ายทีมไปแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาก็กำลังคิดเรื่องอนาคตของตัวเองว่าจะอยู่ในถิ่นกูดิสันพาร์คต่อไปดีหรือไม่ขณะที่มาโกกุยิตซึ่งเป็นนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปเซ็นสัญญามาเป็นคนแรกตอนคุมลิเวอร์พูลแต่ยังไม่สามารถสร้างผลงานได้น่าประทับใจและสุดท้ายก็ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวเซฟเป็นส่วนใหญ่ล่าสุดเล่นให้กับ เอฟ ซี ปอร์โตแบบชั่วคราวเพิ่งจะเสร็จสิ้นหลังจบฤดูกาลนี้และกองกลางดีกรีทีมชาติเซอร์เบียจำเป็นต้องเดินทางกลับมาอยู่กับต้นสังกัดแม่ลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ฉะนั้นหากกรูยิตเลือกซบเอเวอร์ตันเป็นจุดหมายต่อไป แน่นอนนะครับว่าโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว สาม อาเดรียน ไม่ใช่แค่จอร์จิโน วายนัลดุมที่โบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้วนั้นแต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งนั่นก็คืออาเดรียนผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ และยังไม่รู้อนาคตว่าจะอยู่หรือไปจากทัพหงส์แดง นายทวารชาวแดนกุลทิงดุเสียตำแหน่งมือสองของทีมให้กับเควินเคลเลเฮอร์โกลดาวรุ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เจ้าตัวดันฟอร์มเหวอไหลต่อหลายครั้งตอนทำหน้าที่แทนอลิซงเบเกอร์มือเก้ามือหนึ่งชาวบราซิเลียน ปัจจุบันอาเดรียนมีอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับไปทำมาหารับประทานที่บ้านเกิดแต่ถ้าหากเอเวอร์ตันต้องการเติมเต็มตำแหน่งโกลก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวขณะที่โรบินส์โอเซนจะต้องกลับไปยังต้นสังกัดแม่นั่นก็คือ อาร์ เอส โรม่าในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากหักหมดสัญญายืมตัวทำให้ตอนนี้เขาจะเหลือเพียงแค่ซูเอาเวอร์จิเนียในด่านประสบการณ์น้อยเป็นยังอะไรของจอร์แดนพิกฟอร์ดเท่านั้น ฉะนั้นด้วยประสบการณ์ของอาเดรียนต้องบอกว่าโชคโชนกว่า เวอร์จิเนียน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเอเวอร์ตันหากเกิดกรณีจอร์แดนพิกฟอร์ดโดนโรคเดี้ยงเล่นงานนะครับ คนสุดท้ายทาคุมิมินามิโนะ สำหรับทาคุมิมินามิโนะต้องยอมรับว่าเขาเจอช่วงเวลาที่แสนยากลำบากในการค้าแข้งที่อังกฤษนับตั้งแต่ตัดสินใจโบกมือลาเลสบูซัสบวกเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยนักเตะก็แทบไม่ได้โอกาสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลย แม้เจนครอปจะชื่นชมพรสวรรค์ในการเล่นเกมรุกของเขาสตาร์ดังชาวญี่ปุ่นก็ตามนะครับแต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลได้เลยสุดท้ายก็เลยโดนส่งไปเคาะสนิมแบบยืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เป็นไปได้ว่ามินามิโนะไม่ได้ถูกจับเล่นในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้เขาไม่สามารถงัดพรสวรรค์ที่แท้จริงออกมาได้เหมือนตอนอยู่กับเลดบูลซัลซ์บวกฉะนั้นมีโอกาสที่นักเตะจะโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้และการที่จะไปอยู่กับเอเวอร์ตันก็อาจเป็นไอเดียที่ดีก็ได้ ปัจจุบันบาร์นาร์ดไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่เอเวอร์ตันขณะที่กิฟฟี่ซูเปอร์ซันก็ขาดความรวดเร็วฉะนั้นหากมินามิโนะย้ายมาเล่นกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก็น่าจะทำให้เกมรุกของทีมมีความแตกต่างและมีความหลากหลายมากขึ้นนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามมิถุนายนนะครับ